แก้พัสดุ
สวัสดีค่ะพ่อแม่มาพบกับช่องแก้มปนัดดาลำเพลินโชว์ Official ค่ะ อยากตัดหน้ามาอีกเรื่องมันสั่นบ่พอใจละ วันนี้นะคะหนูก็สิมาแกะพัสดุอีกอันหนึ่ง ของเราห้ามถ่าย นี่นะคะ กล่องไงเติบ หนูก็ไม่รู้ว่าอะไรข้างในคืออะไร อันนี้เป็นกล่องจากพ่อประเวศนะคะ เราสิมาแกะเบิ่งไปพร้อมๆกันว่า ข้างในมันคืออิหยังเด้อจ้ะ มื้อนี้ที่ตื่นเช้าญ้อนว่า
เอาดังแน่
วันนี้เพิ่นนัด9 โมงเช้าค่ะ ให้ไป ห้องดนตรีไปซ้อมร้องเพลงเข้ากับดนตรีนะคะ
บ่แล้วง่ายเด้อ
มันมีมีดไหม
กะหากุญแจหั่นเด้
ก็หากุญแจอยู่นี่
แหลมๆน่ะ ก็เอาบ่เอาอันที่น้อยๆน่ะเนาะ เอาอันน้อยบ่มีติ นี่อันน้อยน้อยๆ
จอบ่เข้าหรอกยาย
เถียง เถียง
อย่ามาเว้าดังหลายยาย
โอ้ฉันจองแล้วฉันจองแล้ว
เดี๋ยว
เอา แกเขาตื่นเต้นนำ
โอ้ my god ปีบ เฮ้ย
ขาไก่ละอย่างหนึ่ง
อ่ะ มีพวงมาแกะใส่เอ้าเจาะ อ้าว เฮ้ยของอันนี้พ่อมัน
อุ้ย
อะไร
ไม่ดีหัว ขาไก่เห็นบ่ ขาไก่
กับอะไร
แล้วก็ขาไก่เห็นบ่
ขาไก่อะไร
ขาไก่แล้วก็
อันนี้ขาไก่หารสอันนี้ขาไก่รสเค็ม
ทุเรียนเหรอ โอ้ยอันนี้อันนั้น
เฮ้ยนี่ไงคุกกี้ครีมทุเรียน
เยียบ
อร่อยแต่ไม่เคยกินค่ะแต่
no
เราต้องลองแล้วก็อันนี้
โดนัท
จากกะเล็กสับปะรด แล้วก็ คุกกี้ครีมวานิลา ว่ามันคืออันน่ารักแท้ ไว้สมพ่อไปกินน้ำกันได้ไหมพ่อแม่
ว่ามันสิไปเซ็นสัญญานำกันหรอวะ
เอาไว้กิน เวลาสอบนะคะ เอาไปนั่งกินแล้วก็แจกปันผู้อื่นแบบนี้ค่ะ แล้วเบิ่งค่ะ
ปิดไฟแล้วก็ร้องเพลงหยังก่อน
ฉันโคตรตลกเลย
เชียมโซ
<laughs>
โซ
ฉันจะบ้า
อยากเปิดให้เบิ้งพี่อีกว่าลูกอะ
ดูสิฉันซื้อมาให้นะ
อันนี้อร่อยนะคะพ่อแม่
ฟัง
น้ำตาล180กรัม
เบิ่งนางสิกินบ่ว่าบ่แม่น
ว้าว
นางสิมาบ่ ถ้าบ่มาฉันทุบนะคะ เอาฉันเพิ่งรู้ ว่าซื้อฉันซื้ออันนี้มา แคมโท
หนูมากินอันนี้ ว่าเราแกะกินก่อน อันนี้ไม่ค่อยกินค่ะเพราะว่า
โอ้ยเพลงอันนี้ว่าแม่นแชมโชว์
แต่เขาก็กินเพราะว่า ห
เชียมโซถึงละโซ่
นูสิดูดน้ำเค็มออก แล้วก็
มันหลอกว่าจังไดวะ
แล้ว เราสิได้เทียมโชว์
ไป
เมื่อนี้นะคะพ่อแม่หนูจะไปแล่นนะคะ
นี่นี่
เขาสิไปแล่นอ้อมพระพิฆเนศหน้าบ้านพ่อโจ
เชียมโช โซ
แชมโชว์
กินอะไรไหม แกอย่างเดียวนี่แหละ
โซ โซ
ไม่เศร้าได้สู่
พี่ไปดูช่องน้องหนูไหม
ลูกสาวตื่นแล้วบ่ลูกสาวแม่
พี่ดูช่องน้องหนูไหม
ตื่นมาใส่ชีวิตนะจ๊ะติง
ตอนแรกมันชื่อเชียงหันคันหลัง
มีหันคันดัก
เราต้องใช้อันนี้นะคะในการงัด
หมูหันคันตูด
เชียมโซ
เออ
โซ
เปรี้ยว แค่แบบตัวนี้ฉันก็มี
เนี่ยเริ่มคิงเริ่มคิง
แต่ของฉันเป็นของปลอม สีชมพูของฉันเป็นของปลอมแต่มีสีเขียวของแท้
ไม่เขียนว่าอะไรหรอ
ของฉันเนี่ยของแท้เนี่ย
ผู้ขี่
อันนี้
ห้องหนูมีแค่แบบตัวหนึ่งสีน้ำเงิน
แค่แบะนะคะเนี่ย
นี่ติ
ตอนพ่อแซมให้ตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วนะคะ
บอก
หมาใน
พ่อแซมแม่เรียกแล้วก็ เอาตุ๊กตามาสองตัว แล้วก็ในของพ่อเจย
มันบ่มีหยังบอกว่าซื้อ
ดำแล้วค่ะพ่อเอาหัวนุน
คลิปเพิ่นบ่ครบ8 นาทีเพิ่นบ่มีหยังบอก
แล้วก็มีตัวใหญ่ของพ่อฮักลำพูนแต่หนูเอาไว้บ้านค่ะมันใหญ่ฮักใหญ่แน่ ตอนแรกพ่อบอกให้หนูเอาไปห้อยกระเป๋าอันบ่ค่ะ มันใหญ่โพดพ่อค่ะ
แชมโชว์
เดี๋ยวตอนซ้อมหนูอีหอไปนี่ไป
ไลฟ์สดขายพี่น้องแล้วก็ขายพี่น้อง แล้วก็เรียกไปเนาะ
แล้วเมื่อนี้นะคะหนูจะไป
คนเบิ่งแล้วแต่
หนูบอกให้ฟังแล้วนะว่าจะไป
บอกคนเป็นกระชายพี่
วิ่งแก้
<laughs> เรียดีแต่
แต่ก็บ่ปักตะกร้าบอก
บนนะคะ มันเอิ่นบนบ่คะพ่อแม่
พี่เอก
เนี่ย
เขาซ้อมอะไร
ซ้อมเพลงเธอก็ต้อง บอกอย่า ไปทำไมนะ
อันนี้แบบกินทุเรียน
พี่เอก
ไปที่ร้านนี่นี่มากเลยดิไปที่
ปีออกมาเลย
รางวัลไหน
ร้านป้า เพลงคอนเสิร์ตเขานี่นะคอนเสิร์ตวงสอง
วันที่30อ่ะ
แล้วเอาอะไรไปกินอีกเอานี้
บอ
เอาหนู
เอาไหนไปกินพี่เอกเอานี้เดี๋ยวนี้
แมน
พี่เอกหนูยังไม่รู้เลยว่าหนูร้องเพลงอะไร
แล้วแต่เธอพี่ไม่กินทุเรียน
ก็ทุเรียนฉันจะเก็บไว้
เธอก็เก็บไว้กินคนเดียวเลย ตื่นขึ้นแล้วลูกฮะแต่บี
มี
ยังก่อน
ก็ผมมันยุ่ง
ก็ผมมันยุ่งแล้วยุ่งอะไรอ่ะแล้วยุ่งอะไร
เขาเป็นคนน่ารัก
ตลก
คน
เราก็จะเก็บไว้ใน วันนี้หนูก็ซื้อออกไปซ้อมได้เลยค่ะพ่อแม่ ขอมาโหลด เรียวๆ
พี่เอกรอแป๊บนึง
ไอ้ใหม่หัวแต่ตื่นด้วยค่ะพ่อแม่ไม่มันตื่นสาย
พี่เอกรอ
แชมช่วย
โซ ภา
ยิกเบิดละ
โอฮา
เมื่อยวะ
ถ้าบ่ติดกาวมันเสียนี่ก่อนเนี่ย
เดี๋ยวหนูเอากาวมาติด
เออ
เชียมโชยโซ ภา
แล้วเบิ้ง ไอ้ยังเหลีย
แชมป์โช
ต้องเอาสีนี้เชียมโชย วิมันมืดเกิน
เมื่อยวะ เอาพี่เอกมาแกะให้ดูนี่
เอ้าจะขอเหมือนยังแกะได้อยู่
ก็รู้เมื่อกี้มันแกะได้ตอนนี้มันแกะบ่ได้วะ
จะมากุญแจรถหาไปเห็นกุญแจรถใหม่
เออ
แชมป์โช
โซ
เศร้าสัว
ภา
จะบ้า
โอฮา
ค่ะพ่อแม่ตอนนี้ขออนุญาต ไปซ้อมก่อนนะคะขอบพระคุณขนมจาก พ่อประเวศด้วยนะคะ ขอบคุณครับ
จ้ะ
บ๊ายบาย
พี่เอก
ยัง
มีหวีไหม